จำนวนปีภาษาญี่ปุ่น เน่นจะหมายถึงปี วิธีการบอกจำนวนปี ให้ใช้จำนวนปีที่เป็นตัวเลขแล้วตามด้วยเน่น อิจิเน่น หนึ่งปี นิเน่น สองปี ซันเน่น สามปี โยเน่น สี่ปี โกเน่น ห้าปี โรคุเน่น หกปี นานาเน่น หรือ ชิจิเน่น เจ็ดปี ฮาจิเน่น แปดปี คิวเน่น เก้าปี จูเน่น สิบปี